กินไปเจ้างดงาม จะได้มีแรงสู้ต่อ กลับจากการต่อนกครับ พอดี ป่าเข้าไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ถูกเลยยังไม่เหยียบก็เลยมีกาบินวน กาบินวนไปวนมาเป็นร้อยตัวนะครับ ก็เลยต้องยก ยกเจ้างดงามกลับมานะครับ ก็เลยแวะกระท่อมนาก็ให้กินอาหาร นกก็ยังคึกอยู่เลยครับ นี่แหละครับ กินไป กินอาหารก่อนไปเอาแรง แล้วค่อยไปต่อ ผมก็พูดกับนกประจำครับ กาเป็นร้อยร้อยตัวนะครับบินวนไปวนมากับพะเนียด ก็เลยยกออก ยกกลับมาครับ ก็เลยแวะมาดูข้าวด้วยนะครับ เมื่อกี้ได้ยินเสียงนกป่าอยู่ ต้นตราดฝั่งโน้นนะครับ ก็พอมีนะครับนกแถวนี้แต่ ได้ยินนกโตตัวนี้แล้วก็เงียบหมดนะครับถ้าผมจะจะใส่นะ ก็เป็น ที่นาของผมเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับวันนี้ ยังไม่ได้แต้มนะครับ